ฉันไม่จ่ายเพราะว่าฉันไม่ผิดก็แต่บอกเติมได้ไง แบบนี้แหละถึงจะอร่อย
คุณทำอะไรคะเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ นั่นสิคะ
นี่มันเป็นสิทธิ์ของฉัน ถ้าฉันเอาไปเททิ้งมันก็ว่าไปอย่าง
น้องดาววีคิดสมาย
ที่รัก ที่รักจะพาเขาไปไหนเนี่ย
เอาแน่ตามเข้ามาเถอะ
ถ้าที่รักไม่บอกเขา เขาจะกลับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ที่เราจะไปไหนอ่ะใจร้อนไปได้
ก็ที่รักไม่ยอมบอกนี่ หรือว่าจะลักพาตัวเขา
โอ้โอ้ยไปกันใหญ่แล้วลูกหมูเขาบอกไม่ได้จริงๆว่าจะพาที่รักมาเซอร์ไพรส์ออกเดท
ฮะ เดท
โอ้หมดกันแผนที่เขาอุตส่าห์วางไว้
โอ้โอ้เขาขอโทษ ก็ปีเตอร์ทำตัวน่าสงสัยนี่ ว่าแต่จะพาไปที่ไหนเหรอ
ร้านไก่ทอดพอดีได้ยินว่ามีร้านเปิดใหม่เลยอยากพาลูกหมูไปลองเต้ยหิวแล้วอ่ะไปกัน
ไปค่ะ
อืมทอดใหม่ๆกำลังร้อนๆเลย
ลูกหมูจะกินอะไรดี
อะไรก็ได้
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
ไป ขายยังไงครับแม่ค้า
น่องชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท ส่วนสะโพกสามชิ้นยี่สิบจ้ะ
อืมผมเอาน่องสองสะโพกหกครับ ลูกหมูล่ะ
หนูเอาน่องหนึ่งสะโพกสามค่ะ
ได้จ้า
แม่ค้าวันนี้มาเปิดร้านวันแรกเหรอครับ
ใช่จ้ะ
พอดีเลยผมพาแฟนมาเดทครั้งแรกเหมือนกัน
หูย หวานเวอร์ นี่จ้ะแม่ค้าแถมให้
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ซอสอยู่ทางนู้นนะจ๊ะ บริการตัวเองได้เลย
ค่ะ
แม่ค้าครับ
จ้ะ
ถ้าซอสหมดแล้วมาเติมอีกได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ลูกค้าสามารถเติมเองได้เลย แต่ถ้าทานไม่หมดแม่ค้าขออนุญาตปรับนะจ๊ะ
โอเคครับ
ไป
ไป
เขาบอกว่าร้านนี้เพิ่งเปิดวันนี้เลย ฉันก็เลยพาแกมาลองชิม
จริงเหรอ
ฉันก็ได้ยินว่าคนมากินเยอะ สงสัยจะอร่อย
อืม อร่อยมากเลยลูกหมู
อืม อร่อยจริงด้วย
หืม น่ากินอ่ะ งั้นเราลองไปสั่งกันเลยไหม
คุณลูกค้ารับอะไรดีจ๊ะ
หนูเอาน่องหนึ่งสะโพกสามค่ะ ฉันเอาเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะ
หืมอร่อยจริงๆด้วย
ถึงว่าล่ะ เพิ่งเปิดวันแรกลูกค้าเข้าเต็มเลย
ที่รักกินชิ้นนี้สิ เดี๋ยวเขาป้อน
ไม่เอา ดูสิของเขายังเหลือเยอะอยู่เลย
นะนะ ก็เขาอยากป้อนตัวเองนี่
อ่ะอ่ะก็ได้
เนี่ยฟ้า เมื่อไหร่แกจะมีแฟนสักทีล่ะ ดูคู่นี้สิ น่ารักมุ้งมิ้งสุดๆ แหม ยังกับหาง่ายนักแหละ แกก็ลองไปขอพ่อแม่ดูสิ ช่วงนี้ท่านกำลังฮอต
อืมซอสหมด เดี๋ยวต้องไปเติมหมดนะ
อืม ว่าเดี๋ยวฉันเดินไปเติมซอสกันนะ เฮ้ย ฉันไปด้วยของฉันก็หมดเหมือนกัน
แม่ค้าผมขอจานเปล่าเพิ่มใบหนึ่งได้ไหมครับ
ได้จ้า
ขอบคุณนะครับ ซอสของโปรดต้องออกไปเยอะๆ แบบนี้แหละถึงจะอร่อย
คุณทำอะไรคะเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
นั่นสิคะ คุณเทซอสเยอะแบบนี้ไม่เผื่อแผ่คนอื่นเลย
นี่มันเป็นสิทธิ์ของฉัน ซอสเขาให้กินฟรี ถ้าฉันเอาไปเททิ้ง มันก็ว่าไปอย่าง
แต่คุณใส่เยอะเกินไปไงคะ ถ้าคุณกินไม่หมด แม่ค้าก็ต้องไปเททิ้ง
แล้วไง ก็ฉันจ่ายตังค์แล้ว ฉันจะกินเท่าไหร่ก็ได้ ตามใจฉัน ไม่เชื่อก็ไปถามแม่ค้า
ได้ แม่ค้าคะ แม่ค้า
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
ลูกค้าคนนี้นะสิคะ บีบซอสเยอะไม่เผื่อแผ่คนอื่น เราก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดด้วยหรือเปล่า
นี่คุณทำไมทำแบบนี้ล่ะคะทำแบบนี้ร้านฉันก็เจ๊งหมดละสิคะ แล้วราคาซอสมันก็ไม่ใช่ถูกๆด้วย
ถ้ากลัวเจ๊ง คราวหลังก็ป้ายมาติดไว้สิ ไว้ซื้อซอสมาเพิ่มอ่ะ หรือถ้างกนะ เดี๋ยววันหลังฉันพกซอสจากที่บ้านมากินเองก็ได้
นี่คุณ คุณไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอคะ มารยาทสะกดเป็นไหมคะ ฉันว่าฉันคงขายต่อให้คุณไม่ได้แล้วล่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนแฟนฉันด้วยนะคะ
ลูกหมูจะไปขอโทษเขาทำไมเราไม่ผิดสักหน่อย
ทำแบบนี้ไม่สงสารเขาเหรอ ของซื้อของขาย ถ้าเธอกินไม่หมด เขาก็ต้องทิ้ง
ไม่รู้ล่ะเขาจ่ายตังค์แล้วจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ ไปกินกันต่อเถอะ
นิสัยแย่จริง
ใช่อุตส่าห์ชมว่าคู่นี้น่ารัก
เห็นไหมปีเตอร์ สุดท้ายซอสก็เหลือจนได้
ขอโทษนะคะ คุณทานซอสไม่หมดใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นทางร้านขออนุญาตปรับนะคะ
เท่าไหร่
สองร้อยบาทค่ะ
ฉันไม่จ่ายเพราะว่าฉันไม่ผิดก็แต่บอกเติมได้ไง
ไม่ได้นะปีเตอร์ ต้องจ่ายค่าปรับเขาสิ
อย่าไปยอมลูกหมูเราไปกินร้านอื่นกันเถอะร้านนี้แม่ค้าเอาเปรียบ ไปกันเถอะลูกหมูกลับ
ไม่ได้นะปีเตอร์เดี๋ยวหนูจ่ายให้ เฮ้ย
ไป
เดี๋ยวสิ
ถ้าทำแบบนี้คราวหน้าไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกนะคะ ร้านนี้ไม่ต้อนรับ แล้วฉันจะติดป้ายด้วยว่าห้ามลูกค้าอย่างคุณเข้าร้านฉัน
เออร้านอื่นมีเยอะแยะฉันไม่ง้อหรอก ไปเถอะลูกหมูเดี๋ยวผมพาไปกินร้านอื่นรับรองอร่อยกว่าร้านนี้แน่นอน ไปครับ
เฮ้ย เดี๋ยวสิปีเตอร์เฮ้ย
นี่ไงลูกหมูร้านนี้เขาชอบกินมากเลยนะ
ปีเตอร์ เขาว่าเรากลับไปจ่ายร้านไก่ทอดเถอะ เขาไม่สบายใจ เขาไม่อยากให้เธอเป็นคนไม่ดี
โธ่ลูกหมูก็เขาไม่ผิดนี่มันเป็นแผนของร้านที่ตั้งใจจะโกงเรา
งั้นฉันไม่พูดละ ห้ามเข้าเด็ดขาด บุคคลอันตราย นี่มันอะไรกันอะปีเตอร์
สงสัยต้องเป็นร้านไก่เมื่อกี้แน่ๆเลยที่มาประจานฉันแบบนี้ เดี๋ยวต้องกลับไปจัดการซะหน่อยแล้ว
พอได้แล้วปีเตอร์ ถ้ายังคิดไม่ได้ แล้วยังไม่ยอมรับความผิดอีก เขาว่าเรื่องของเราก็น่าจะจบวันนี้แหละ
เขาขอโทษลูกหมูเขาผิดไปแล้ว ให้อภัยเขาเถอะนะ
ไม่ ฉันจะไม่ทนกับผู้ชายอย่างคุณอีกต่อไปแล้ว เราเลิกกัน
อย่าไปนะลูกหมู ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว โถ่เว้ย
ดีมาก
ทำอะไรอะคะผู้จัดการ
พวกเธอเป็นลูกน้องฉันนะ ถ้ามีปัญหามาก ฉันจะตัดเงินเดือนพวกเธอ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
น้ำแดงคุณน่าจะทานไม่ได้แล้ว ให้ผมเลี้ยงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันซื้อเองได้
ถ้างั้น คุณต้องรับผิดชอบเสื้อสูทให้ผม
ซักตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เสื้อสูทตัวละสามหมื่นห้า อ่า หวานเจี๊ยบ สาวๆ อยู่นี่นี่เอง ตาเอ๋
ผู้จัดการ ผู้จัดการเล่นอะไรคะเนี่ย
เล่นแมวจับหนูจ้ะ เหมียวเหมียว
อี
คนดี เดี๋ยววันนี้ผู้จัดการเลี้ยงน้ำนะจ๊ะ ห้ามปฏิเสธ มันเสียมารยาทรู้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ดีมาก ไหน ชนแก้วให้ผู้จัดการดูสิ
เออ
เร็ว
ค่ะ
ดีมาก
ทำอะไรอะคะผู้จัดการ
ทำแบบนี้พวกเราไม่โอเคนะคะ
ทำไม พวกเธอเป็นลูกน้องฉันนะ ถ้ามีปัญหามาก ฉันจะตัดเงินเดือนพวกเธอ
ผู้จัดการคะ พวกเราเป็นพนักงานบริษัทก็จริง แต่พวกเราทำงานแลกเงินนะคะ ไม่ได้เอาอย่างอื่นแลก
ไม่เอานะ เดี๋ยวโดนไล่ออกนะ
ผู้จัดการคะ ถ้าพวกเราผิดเรายอมรับโทษ แต่ถ้าพวกเราไม่ผิดเราโดนไล่ออก พวกเราไม่ยอมนะคะ
ไม่เอานะ เอามาปลอบปลอบปลอบ
ผู้จัดการอย่านะคะผู้จัดการผู้จัดการปล่อยค่ะ ผู้จัดการอย่า อุ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ว้าว นางฟ้า
คะ
น้ำแดงคุณน่าจะทานไม่ได้แล้ว ให้ผมเลี้ยงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันซื้อเองได้
ไม่เป็นไรครับ ผมทำให้คุณต้องเดือดร้อน ให้ผมเลี้ยงเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ของคุณคุณจ่าย ของฉันฉันจ่ายเอง จบนะคะ
ถ้างั้นคุณต้องรับผิดชอบเสื้อสูทให้ผม ไปซักเสื้อสูทกับผมด้วย
ได้ค่ะ ถอดมาสิคะ
จริงนะครับ นี่ครับ ไปกันเลยไหมครับ
ซักตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ซักตรงนี้ เสื้อสูทตัวละสามหมื่นห้า เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็ซักให้ไง ไม่พอใจเหรอ หรือจะให้ปั่นแห้งด้วย เอาไหม
ไม่ต้อง แม่
ได้ค่ะไม่มีปัญหาบริษัทนี้เป็นของท่านอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ตะเดี่ยวทำไมไม่แต่งตัวใส่สูทให้มันดีๆถ้าเกิดเจ้านายเขาเข้ามาเห็นมันจะดูไม่งาม
คุณแม่ ท่านไม่มาหรอกครับ ผมทำงานมาจะสองเดือนอยู่แล้ว ยังไม่เคยเจอหน้าท่านเลย
ไปใส่สูทกันไว้ก่อนลูกเผื่อท่านเข้ามา
งั้นขอแสนนึงครับคุณแม่ ผมจะเอาไปตัดสูท
อะไรกันแล้วสูทสีเทาที่เพิ่งตัดมาตัวละสามหมื่นห้าตัวนั้นล่ะ
ผมโดนผู้หญิงแกล้ง สูทเละไปแล้วครับคุณแม่
ฮะเสืออย่างแกเนี่ยนะโดนผู้หญิงตะปบ
ครับคุณแม่ พูดแล้วยังโมโหไม่หาย อย่าให้เจออีกทีนะ
ขอบใจมากๆเลยนะ
วีรกรรมเธอเมื่อกี้สุดยอดมากเลย
ขอบใจ เออ ว่าแต่ทำไมพวกเธอสองคนถึงต้องยอมผู้ชายคนนั้นด้วยล่ะ
คุณเดี่ยวเขาเป็นผู้จัดการของบริษัทที่ฉันทำงานอยู่
แค่ผู้จัดการเนี่ยนะ ต้องกลัวขนาดนี้
เธอไม่ได้ทำงานกับฉัน เธอไม่เข้าใจหรอก แม่ของคุณเดียว เขาเป็นรองกรรมการของบริษัท
อืม เพราะอย่างนี้นี่เอง ลูกถึงได้บ้าอำนาจ
เธอโชคดีแล้วแหละ ที่ไม่ได้มาทำงานในบริษัทฉัน
จริง บริษัทนี้อะสุด
แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นเด็กฝึกงานที่บริษัทเธอล่ะ
ฮะ เด็กฝึกงาน
ใช่
ว่าไงจ๊ะสาว
ผู้จัดการ
คนเดียว
ๆ ใช่ เขาเอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่ไฮยีน่าน้อย เธออาจจะเก่งไม่อยู่ในทุ่งกว้าง แต่เมื่อเธอเข้ามาในถ้ำเสือ เธอมันก็เป็นแค่ลูกแมว
เมียว เมียว
เด็กฝึกงานเหรอ <laughs> อยู่ที่นี่ มันต้องเป็นเด็กดี แล้วฉันจะไม่เอาเรื่องสูตรมาลงโทษเธอ
ขู่ไปเถอะค่ะ ต่อให้ฉันเข้าถ้ำเสือ ฉันก็ไม่กลัวหรอก เพราะคุณมันไม่ใช่เสือ แต่เป็น
หยุด หัวแข็งจังเลยนะ
ก็ยังดีกว่าคนที่หัว ไม่มีสมอง
ปากดีแบบนี้ ก็ไม่ต้องทำงานที่นี่
เอะอะโวยวายเสียงดังอะไรกันเนี่ยตาเดียว
คุณแม่
เอาแล้ว
คุณจุ๋มมาแบบนี้ ออมไม่รอดแน่
ใช่ น่าสงสารจังเลยอ่ะ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกด้วย
คุณแม่ครับ จำผู้หญิงที่ผมบอกว่าทำเสื้อสูทผมเละได้ไหมครับ
จำได้สิลูก ทำไมเหรอ
เธอมาสมัครเป็นเด็กฝึกงาน อยู่ข้างหลังผมครับคุณแม่
เด็กฝึกงาน
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
คุณออม
หนูออมก็อยากฝึกในตำแหน่งพนักงานธรรมดาครับคุณจุ๋ม
ได้ค่ะไม่มีปัญหาบริษัทนี้เป็นของท่านอยู่แล้วค่ะ
ฝากหนูออมลูกสาวผมด้วยนะครับคุณจุ๋ม
เดี๋ยวจุ๋มจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณจุ๋ม
ค่ะสวัสดีค่ะ ตาเดี่ยวทำไมไม่แต่งตัวใส่สูทให้มันดีๆ คุณหนู
ลูกสาวท่านประธาน
คุณหนู ตาเดียว ก่อเรื่องอะไรกับคุณหนูอีกฮะ
เดี๋ยวขอโทษ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นลูกสาวท่านประธาน
คุณหนูคะคุณหนูสามารถลงโทษได้เลยนะคะเพราะทำผิดป้าไม่เข้าข้างค่ะ
ได้ค่ะ ต่อไปนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัท แอล เอฟ ที
คุณแม่ครับ ผมตกงาน
ตกงานก็ไปหางานทำแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะ
แม่
ช่วงที่รองานแม่จะให้แกวันละร้อยห้าสิบ
แล้วมันจะพอไหมล่ะ